นี่คือเข็มขัด DX GOTCHAR Driver สำหรับลูกเล่นของเจ้าตัวเข็มขัดเส้นนี้นะฮะก็จะเป็นการนำเอาไรเคมีการ์ดทั้งหมดสองใบมาใส่เข้าไปในตัวเข็มขัดเพื่อทำการแปลงร่างหรือว่าเปลี่ยนเป็นร่างฟอร์มใหม่นั่นเองนะฮะ ซึ่งลูกเล่นของเจ้าตัวเข็มขัดเส้นนี้นะฮะก็จะเป็นการสแกนอ่านบาร์โค้ดที่อยู่ตรงตัวการ์ดเพื่อทำให้เกิดเป็นเสียงในการแปลงร่างเสียงต่างๆขึ้นมานั่นเองนะฮะ คือใส่การ์ดเข้าไปแล้วแต่ว่ามันดันขึ้น error ซึ่งผมก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายคนที่ติดปัญหาที่แบบว่าใส่การ์ดเข้าไปในเข็มขัดแล้วมันไม่อ่านการ์ดเนาะหรือว่าก็คือเป็นการ error นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่ง ถึงการใส่การ์ดทั้งสองแบบที่ผมทำให้ดูตะกี้หรือเปล่าฮะแบบแรกที่แบบว่าใส่การ์ดปุ๊บแล้วมันอ่านได้เลยทันทีนะฮะ กับแบบที่สองใส่ปุ๊บมัน error ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าปัญหาที่ว่าเข็มขัดมันไม่อ่านการ์ดเนี่ยมันเหมือนกันกับของผมไหมแต่ว่าตามที่ผมคาดเดาไอ้ตัวเข็มขัดเส้นนี้นะฮะตอนที่เราใส่การ์ดเข้าไปข้างในเนี่ยเราต้องแบบว่าค่อยๆเอาการ์ดใส่เข้าไปผมจะค่อยๆดันเข้าไป อันนี้คืออ่านได้ปกติแต่ตอนที่แบบว่าเอาการ์ดใส่แล้วมันขึ้น error เนี่ยผมใส่เข้าไปแบบรวดเร็วฮะสังเกตดูเนาะ ซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากการที่ตัวเข็มขัดเนี่ยมันอ่านบาร์โค้ดตรงตัวการ์ดไม่ทันก็คือตอนที่เราใส่การ์ดเข้าไปเร็วๆนะฮะแบบว่าเหมือนใส่แบบในหนังเนาะเออแปลงร่างปุ๊บปับเห็นชินตึง ตัวเข็มขัดมันจะอ่านโค้ดไม่ทันแล้วมันก็จะเกิดการ error ขึ้นดังนั้นวิธีแก้คืออะไรวิธีแก้เนี่ยก็คือค่อยๆใส่ฮะค่อยๆใส่เข้าไปตึ๊ด ตรงใบคู่มือของตัว DX Gotchardriver ที่ได้มานะเขาก็ได้มีบอกว่าตอนเอาการ์ดใส่เข้าไปในเข็มขัดเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบที่แบบว่าใส่แล้วมันการ์ดไม่อ่านก็คือเอาการ์ดใส่เข้าไปแบบเอียงๆแบบนี้ใส่เข้าไปแล้วอันนี้ไม่อ่านแน่นอนนะใส่แบบเอียงๆแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะที่เขาบอกว่าจะมีสิทธิ์ที่แบบว่าเข็มขัดเนี่ยมันจะอ่านการ์ดแล้ว error นะก็คือการเอาการ์ดใส่เข้าไปข้างในแบบรวดเร็วตัวเข็มขัดมันจะอ่านการ์ดไม่ทันนะฮะเขาก็เขียนบอกว่า カード早くセットするとカード読み込めない場合がありますมีสิทธิ์ที่แบบว่าตัวเข็มขัดเนี่ยมันจะไม่อ่านการ์ดด้วยนะฮะถ้าแบบว่าเราเอาการ์ดใส่เข้าไปเร็วๆดังนั้นเวลาเราจะเล่นเข็มขัดเส้นนี้นะฮะเราจะใส่การ์ดเข้าไปรวดเร็วแบบนี้ ไม่ได้นะฮะเราจำเป็นที่จะต้องค่อยๆใส่เข้าไปฮะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นหนึ่งในสาเหตุนะที่แบบว่าทำไมเราเอาการ์ดใส่เข้าไปในเข็มขัดแล้วเนี่ยมันเกิดการ error ขึ้น ต้องเข้าใจว่าตัวเข็มขัดเส้นนี้เนี่ยมันเป็นระบบสแกนการ์ดเนาะซึ่งไอ้ตรงตัวสแกนเนี่ยมันไม่ได้แบบสแกนแม่นยำขนาดเป๊ะเวอร์แบบใส่เข้าไปรวดเร็วแล้วมันจะอ่านการ์ดทันทีอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็คือยังเป็นแบบพวกระบบสแกนในของเล่นอยู่ มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อ่าลองมาเมนแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นอ่าแนวทางในการใส่การ์ดเข้าไปในตัวของเข็มขัด Dx Gotchardriver แบบคร่าวๆแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วฮะก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยกันแล้วกันฮะเอาไว้เจอกันจ้า